สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านก็โอ้ยเฮียปลาขวานอีกแล้วเฮ้ยไม่ใช่ขวานปลาเพื่อนแล้ว
แบบดูโอขี้ไก่ไปเลยลูก เฮ้ยเฮ้ย
นะก็เราคงอยู่กับการ war clan กันอีกครั้ง
ลองมันลงไว้นะลูก
แคลนเดิม
ไม่ไม่คดีแล้ว
หวีน่ากลัวไปดีกว่า
ไม่ไม่ไม่อะ
ให้ระเบิดระเบิด
เว้ยระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิด
แล้วหลบแล้วครับ
กูเจอเลยกูเจอแล้วสัตว์เจอ
ตัวหนึ่ง
โดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้วตายสวยมากลูก
เฟี้ยวเงาะ
เจ็บแล้วนะคุณพ่อคุณพ่อเจ็บแล้วคุณพ่อช่วยด้วยบ๊ายบาย
อ้าวอ้าวอ้าวเห็นระเบิดแล้วไม่ไปเหรอเฮ้ย
มี รถไฟช่วยชีวิตไว้นะมึงสัตว์
โอ้
เออ
มันหายไปแล้วอ่ะ
ไม่ดู
โอ้เอ้ยศพ
ดูเงาะแม่งรอให้เรา
ตรงกระไดกลางอะพี่
เว้ยอยู่ไหนเนี่ยเหี้ยเวตายเลยสัตว์
ไปเว้ย
โดนระเบิดมัน
ไอเวมันบอกไอเวบอกช่วยด้วยพ่อช่วยด้วยพ่ออย่างมันก็ตายไอ้เหี้ย
คือเลือดผมเหลือหกผมก็โดนระเบิดบึ้มตายอะ
ไม่เป็นไรสัตว์ไปเกิดใหม่ซะไอ้เหี้ย
เป็นอาหารรถไฟไปซะไอ้สัตว์
ใจเย็นพี่
ต้องยิงได้ตัวก็แหละสัตว์ อ๋อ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 เหี้ยมันยิงเลย อ๋อโอ้ยบอกปาระเบิดบอกตำแหน่งด้วยนะไอ้สัตว์งอล้ำ ไอ้เหี้ยถ้าไม่ปาระเบิดก็ไม่ตายอะกูว่าไอ้สัตว์
อืม
ปาระเบิดบอกตำแหน่งด้วยนะ
แม่งกู้ไวหมด
ปิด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 
ไปใหม่ลูกขี้ไก่
เออ
เฮ้ย
ไกลจัง
กูไม่ไปกับไปแล้วแม่ง
ไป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 หน้าหน้ามาหน้าหน้าหน้า
โอมาอยู่บี
เอ้ยทำไมมึงต้องมาทางกูด้วยวะ
โอบามาเฮียไม่ใช่บานาน่าโอบามาแล้วสัส
อ้าวมันยิงมาอีกแล้วพี่
เป็นอาหารรถไฟไปซะไอ้สัตว์
เฮ้ยลงไว้ลงไว้ลงไว้ลูกไก่ลูกไก่ลูกไก่
พี่ตรงรถไฟกลางตัวหนึ่ง ไปสามเมตร
ไป
เออเป็นอาหารไก่ไปแล้ว
ไฟกลางอ่ะ ขวามือพี่
เออ
ขวามือ
ไป ตัวท้าย
โดดอะไร
สถานพี่ไอ้ตรง
แล้วเว้ย
โดดยงกระโดดยง
อ่ะตุ๊ดตุ๊ด
กูนี่เกือบได้ใช้ชื่อโกโบลีแล้วรถไฟเกือบสอยตายไอ้สัตว์
ไหนวะ
ซ้ายมือนั่นพี่
นี่ไง
ได้กลางได้กลางได้กลาง
ได้กลาง
โดนไอ้สัตว์โดนไอ้ง้อแน่เฟดไอ้ง้อแน่มึงมึง
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
จัดไปจัดไปแทงไม่ดิโอ
กูมาแจมแล้วกูมาแจมแล้ว
้ย ทำขั้วเลยสัตว์
โปรด โปรด
แม่งดังปวกปวก
โอ้ยศูนย์หนึ่งนั่นเกลียดเนี่ย
แหลกใช่ไหม
นั่นเกลียด
ห่วย ต่อยพ่อกูได้
ร้าย
ไอ้เหี้ยมันต้องผลักไฟไปให้พ่อมึงด้วยเหรอ
พ่อกูนักเลงด้วย
ให้พ่อ ห้องห้องพีพีโหดอ่ะ
ทั้งสี่ลงไปแล้วปะวะ
ตรงตัวนึง
เออ
นี่ไม่มีตัวนะเว้ยมึงดันไปอ่ะมีเยอะนะเว้ย
พี่น่าจะยัง
โอ้ยมันขึ้นบ้านเราแล้วมันขึ้นบ้านเราแล้ว
ขึ้นบ้านแล้ว
โอ้ กูไปดูเองอ่ะ
ขึ้นบ้านมันมั่งไอ้สัตว์ขึ้นมาเดินตามมันแล้ว
ยิงยังไงวะยิงยังไงวะ ท่อบนท่อ
อยู่บ้านเราไปดักบีไปดิเอ้ยไปดักเอไปดิ
อ่ะไหนวะ
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน ตาย
ไปดักอยู่
อ๋อเย็ดเป็ดเอ้ยตรงกูตัวหนึ่ง
โอ้ยถึงแล้วเนี่ยถึงเอแล้วมันอยู่เอแล้ว
ไปเฟี้ยวเฟี้ยวไปเฟี้ยว
พี่พีข้างบน
ถึงเอแล้วถึงจุดวางเอแล้วไอ้วันเวไปดิเร็วเร็วเร็วไอ้สัตว์เร็ว
มีมีสองตัวมีสองตัวเฟี้ยว
อ้าว
หาตัว
ตาย
วะ
อ้าวไปไหนวะไอ้สัตว์มันโยกเหรอ
วาง วางหาพ่อมึงไอ้สัตว์
มันไปบีไปบีเว้ยโยกไป
เพื่อนอยู่บี
ไปดักไว้ไปดักไว้ ไปดักที่เดิมไว้ไปไปดักที่เดิมไว้ไป ไอ้เวไปดักที่เดิมเอาไว้ ที่เดิมมึง
พี่ก็
เออกระโดดไปสัตว์ไปเป็นอาหารรถไฟก็ได้ไปไอ้สัตว์ มึงจะเดินอ้อมทำไมทำไมไม่ไปตรงจุดห้องวาง
ตัวพี่กำลังงง
เฮ้ย ข้างหน้า ใครวะ
หน้าใคร หน้ามึงเหรอ
เออใครวะ
อืม มันจะมีใครอีกวะ
อยู่โบกี้ท้ายเนี่ย
โบกี้โบกี้อยู่ในโบกี้
เออแหละ
บอมแล้วอยู่บอมแล้วอยู่บอมแล้วอยู่บอมแล้ว
อยู่จุดวาง
พี่ไปแล้ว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 
อยู่บอมแล้ว
โดนโดน
นี่วิ่งหาพ่อมึงไอ้สัตว์
เอ้าว่ากูไปอ่ะ
ไม่ใช่กูว่ามัน
เฮ้ยศูนย์สองอะดูดินั่นรังเกียจ ยี จุนจง
ฟ้องแม่เลย
โอ้กับกูได้ด่าจังกับที่รักนี่ด่าอย่างน่ารักเลยเฮีย
ต่อยกูเปล่าสัตว์ต่อยกูเปล่าสัตว์
โอ้โหโคตรโหดค่ะ
เฮ้ยทางสีเราไว้ทางสีเราไว้ไว้ไว้ไอ้เว้ยข้างหน้า
เจ็บตายควาย
มีตัวนึง
เออ
ไอ้เยอะเยอะกลางเยอะกลางเยอะมากกลางเยอะมาก
พี่ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่ ทีมข้างหน้าพี่ซ้ายมือ
ตายพี่
อุ้ย
คนหนึ่ง
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
ในห้องรกห้องรก
แชร์ไปเรื่อยไรเลยว้ายอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาไหนวะ
อ้าวเฮีย
อุ้ย
อ้าว
อุ้ยไอ้สัตว์เบรกเกือบแตกไอ้เหี้ย
อ้าว
กลาง
โอ้ย
ไปกลาง
นี่ดูเด็ดเด็ดกูดูบารมีกูนี่เป็นไงล่ะเจ็ดเป็ด
บันไดหน้า
โอ้พี่มันหันหลัง
โถ่สัตว์
ผมเนี่ยไอ้ถ้วยแชมป์โลกเลยฮะ
ดูดิเหี้ยศูนย์สามอ่ะหยี
อีโพ ไม่ให้แดก เค เอฟ ซีเลย
อุสนัย
กูไม่พาไปแดกหรอกไอ้สัส
สองร้อย
เดี๋ยวก็ไม่ให้
เก้าแฮชคิวขึ้นหาลาก
กินเค เอฟ ซีอะไรแล้วก็จะไม่นมใหญ่
อืมอืมอืมเดี๋ยวกูให้ไปทำนม
เฮ้ยลงลงลงไว้ลงไว้กลาง
เฮ้ยอยู่กลางอยู่กลางอยู่กลางไอ้เหี้ยโบกี้กลางโบกี้กลาง เฮ้ยยิงไม่ทัน เหี้ยไปเลย
ตายยังวะตายแล้วจ้ะ
ยังยังยัง
อยู่ไหนวะสัตว์
ตัวหนึ่งกลางกลาง้
เอ ย
คิว
เฮ้ย
อุ้ยรถนั่นไอ้เหี้ยหมาตายฝัดรถไฟฆ่าไปแดกไอ้ฝัด โอ้โหเหี้ยไปเลยอยู่ข้างหน้ากูเลยค่ะ
กูนี่โกโบลิเลยสัตว์
กูไม่น่าเอาสไนมาเลยว่ะ เอ้ยโดดไม่ขึ้น สิขอราเจ้าไปก่อน
อุ้ยสอง
อืมเรียบร้อยเคาน์เตอร์
บึ้ม
ตัวเลย
เคาน์เตอร์
ไม่ตายด้วยนะ
นี่มาดูเทพไอ้สัตว์มิ
พี่วางตัว
อย่าทำกู
กกี้
อย่าทำกู
อ้าว
มิกกี้จะยกนิ้วโป้งขึ้นหรือยกนิ้วโป้งลงนะมาดูกันดีกว่าเชิบเรียบร้อยหนึ่งศพ
เอ้ไอ้เหี้ย
เยี่ยตายหล่อได้ครั้งเดียว
ฮ่าเฮ้ย ไหนเปลี่ยนปืนไม่ทันไอ้ฝัดปืนเยอะไอ้เหี้ย
ควายกา
พุช อืมไอ้ขี้ไก่แม่งทิ้งทีมไอ้สัส
ต้องมีปิดกอแล้ว
คิวขึ้นนะ
โอ้ยมันมีก็เหมือนไม่มีไอ้ขี้ไก่อ่ะ
แหม กี่ยิงต้องสาม
เฮ้ยอย่างนั้นมันก็ยิงนะพี่ เฮ้ยลงไวลงไวอีกแล้วลงไวอีกแล้วตัด
เฮ้ยไม่ตาย
มีเดี๋ยวเอ้ยพี่
ตาย
ตายตาย
ดีพี่ดีข้างหน้ามี
อ่ายิง
ตาย นี่ดูมิกกี้ด้วยดูมิกกี้ด้วยให้เกียรติมิกกี้หน่อย
เอาสัตว์ศพ ตัวท้ายแล้ว มิกกี้โชว์หน่อยมิกกี้ตาท้ายแล้ว
ว่าไม่เห็นตัวเนี่ย อ๋อ
เงาะ
ดูแล้ว
ข้างหน้าพี่
วัวเองแม่มา ต่อเล่นนะเผื่อกูตาย
ขวา
ไหนวะทางไหนซ้ายหรือขวา
อ้าว
ไม่ใช่บนเหรอ
ของกูแทงมันไอ้สัตว์ยัดแม่ไอ้เหี้ย
อ้าว
อืม
มา
ดิดแดม
มันแขนกูบอกว่าวะ
ไม่รู้เมื่อนะ
อ่า
เวเร็วเร็ว
แล้วเหรอ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่กำลังเข้า
เว้ย
จ้า หอมจุ้งเบย เลยนะร้อยติดป่ะพี่
ไอ้เหี้ยกัญชาแมทยังไงวะไอ้สัตว์ ขำคิดแต่อะไรนั่นหนาเนี่ย อ่ะ
พี่แม่งเลยไอ้ยี่นี่บอกหอมจุงเบยไอ้สัตว์คนแรกที่ตอบเงี้ย
เออ ไอ้เหี้ยน่ากลัวนะฮะ
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเอาเอาเอาพกมาด้วยว่ะ
กัญชาแมทดิไม่เห็นกัญชาแมทหรอ
พวกไหนก็บ้าหลูพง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 
โอ้ยมาบอกให้แครอนโนบอมเนี่ยนะ
เราบอกมาเลยวะห้ามกูวางระเบิดเหรอ
ไม่ใช่พกบอมอ่ะ
ใส่ชุดแบบพี่ไบค์กับพี่ดีม
อ่า
มีคนบอกว่าปัญญาอ่อนครับพี่เป็นพี่พี่ยอมป่ะครับ
คือโนบอมเหรอ
ปอมบ้านมึงไอ้สัตว์
เออ
เฮ้ยผมเพิ่งสังเกต
กิ้งกิ้งหิว
ช็อตเพิ่มมาหนึ่งเปอร์เซ็นต์
หรือของมึงกูต้องรู้ไหมเหยียดแม่ม
เออ
เอ๊ะแล้ว headshot กูลดเปล่าวะ
อยาก รู้สึกดีใจจริงๆครับกี้เมื่อวานยังสามเอ็ดอยู่เลย
หรือของมึง
แม่งยี่สิบเจ็ด สมัยก่อนกาก
โอ้ย เสียงเครื่องก่อสร้าง
ไป
เขาจะมาพังบ้านมึงอะ
ไหน
ไปไหนก็ไป
อ้าวพก
แต่ทกให้ไปจัง
พกมา
ลงกลางนะ
ไปไหนดีไปไหนดี ลงทางสี่ได้ไหม
เรื่องของมึง
มันก็ลงละ ไป
โดดมาไม่เจอใครเลยสัตว์
เหงากิ้งกิ้งมุ้งมิ้ง
ไอ้ที่กระตุกจังวะ โคตรกระตุกเลยสัตว์โอ้โห
อุ้ย
ไปไปไหน
ตายครับ
สวย
ไปมาเฮีย
เว้ยเข้าบอมมาเข้ามากับพี่
พี่แป๊บนึงแป๊บนึงกำลังวิ่งอยู่
นายแตก นายแตกนายแตก
ปั๊มได้แล้ว
เฮ้ยข้างหน้ามีตัวหนึ่งเว้ย
เอ็มสองร้อยแตก
เผื่อ
เอ็มสองร้อยแตก
ที่วาง
ทำไมแต่เก็บดิ
วาง
วางพี่ตัวท้ายที่วางที่วางเอ
สิสัตว์
วางบี
ที่วางเอ
ที่วางตาย
นะอ้าว
โถ่เฮียไม่เก็บดิวะ
เอ็มสองร้อยแตกเมื่อกี้ เอ็มสองร้อยแตก
โอ้
ห้องแลบ
ผมวิ่งช้าที่สุดในทีมเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้เกมมันกระตุกกระตุกจังวะรู้เป็นที่หัวห้องไม่รู้
ต้องย้ายเกมไว้ท่านไปเล่นเกมอื่นเลย
เน็ตอะ ไม่ได้ครับผมจะทำให้วงการ Point Blank กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง
ในระวัง
ใน
อุ้ย
จุดวางจุดวางบี
เกมมีตัวหนึ่งเมื่อกี้โดนมาจังไหน
อุ้ย โอ้ยมีมีต้องสองตัว
เอ้า หลบไม่ได้
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
วางเลยวางเลยวางเลยมันอยู่บีเยอะมันอยู่
เคาน์เตอร์ตาย
อะ
บี วางส
มอิงเนี่ยวะ
มึงจะเลือกจุดอะไรเยอะแยะไอ้ฝัดเดี๋ยวจุดวาง
ตรงนี้ไม่ได้
จุดวางบีตัวหนึ่ง ไอเวทางขวาเอ้ยไม่ใช่
เอ้า
เออเออกูได้ยินเสียงผิด
เวมึงลองมุมนั้นไว้ มึงลองมุมเดียวกูเนี่ยอ๋อมึงในมุมนู้นเอาไอ้สัตว์
ไป
เซฟเซฟ เปิดมา
วะ อ่ะ ฮะ
เอาเวเอาเวตายไอ้สัตว์
บ้าผิด
เวขี้ไก่เหี้ย
เดี๋ยวจุย
ตุยโพง ด้านไหนดีเนี่ย
ดันบ้านแม่ง
เอ้ยศูนย์สองกักจัง
เฮ้ยเพียวมอตัวสีแดงอ่ะ
เล่นรถไฟเหลืองมาล่ะบอมบีอ่ะ
สีแดง
เงอะ
ศูนย์สองกักจัง
ดันบ้าน
เป้าหมายอย่างรวดเร็ว
ไอ้ฝัดระวังเชเทคเออนั่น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 
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งเอาดิ
บนบ้านมีตัว
ตายวะ
ไม่ตายไม่ตาย
บนท่อมีตัวบนท่อมีตัวบนท่อมีตัวโอ้โหระเบิดไอ้สัส
ถังสีเพื่อนถังสี
ที่บางที่บางตัวหนึ่งที่บางตัว
ถังสีตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าว กูตายตรงไหนวะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยพี่ตรงเนี้ย
ตาย
เอาดีวะ
ดีว่ะ
เข้าบอมเลยพี่ต้องไฟเหลืองแล้ว
ตัวหนึ่งนะ ตายแล้ว
วางแล้ว วางแล้ววางแล้ว
อยู่ตรงนี้ข้างหน้าข้างหน้าอะไร
ผมขอขึ้นรถไปด้วย
จุดวอกี้
ไปด้วยลูก
ตกรถ เไม่ทัน
บลืนบลืนแล้วก็อุ้ยเหี้ยตกใจ กูก็จะโดนรถไฟคาบไปเดะ
แหวกหน้า
ไฟกลางพี่รถไฟกลางไฟกลางจังไดอยู่กลางจังไดอยู่กลาง
เฮ้ยมันเปิดพอนี่หว่าไอ้สัตว์
โดน
ไม่พกเดดพูลไอสัตว์
อืม เฮ้ยมันเปิดพกแล้วนี่หว่าเออเนี่ยแหละโอ้โห
ใช่พี่ เปิดนานแล้วพี่
กูจะได้มีโอกาสได้ใช้อาร์
ทำไมมึงโง่จัง
บี สี่ห้าสี่ เอส แปด เอ็ม บวกสโคป พี บี ซี สองพันสิบห้าทุกทีเฮีย
โอ้ยเฮียชื่อยาวตัดหมามองโกเลียยกกันเลย
ทำไมยาวจังวะ โคตรยาวอ่ะ ไม่ค่อยอยากพูดถึงเลย ยาว
ต้องไปกลางแม่งไม่กันเลยว่ะ
พ่อมา
มีเชเทคล็อกอยู่ตัวหนึ่งเอ้ยเชเทคมาบี
เฮ้ยเชแท็กใครอ่ะ
เชเทคมาบีเชเทคมาบี
พี่ตรง
เฮ้ยเชแท็กมันเชแท็กมันพี่ไบร์ทเอ้ยไม่ใช่พี่เดม
มันเขียวกลาง
อุ้ย
เอื้อ
ห้องรก
อืม
อันมาแล้ว
โอ้กูเจ็บเลยยิงทีเลือดกูเหลือผีในสัตว์สิบสามเนี่ย
เลี้ยวหลัง
อืมโอ้
อื
ไอ้เหี้ยกูกูโดนรถไฟแดก
ไปดูอาบีเดี๋ยว
เออไอ้บอลข้างหน้า
โอ้โหดูเลือดเนาะ
โอ้
โอ้โหเลือดมึงมันสะกิด
ได้อยู่ได้อยู่
พี่ตัวตัว
มันสะกิดปลายจู่มึงก็ตายละ
ตัวตัวหนึ่งหนึ่งหนึ่งเลือดพี่เป็นไร
สะกิดดังเมียว
ไอ้เหี้ยดูดิศูนย์สี่อ่ะอี
อีพ่อ
กากจัง
แต่ก็แดกทาร์ตไข่เลยนี่
ท้าพง แปะ
โอ้
สัตว์แปะ เอ็
เดียว
เจ็ดตู้
มเคแปะ
ดูเหลือง
ดูเรื่องเลยจะไปหนังบอด
จะไปไหน
จะไม่
เออ
ไปเล่นไหนเนี่ย
ไปตรงตรงตรง
เฮีย
ตูดเหลืองเลยเหรอ
เขียว โอเอมาแล้ว
เทพสั่งเนี่ยฮะเทพทศกัณฐ์นะ
ค่ะต้องนำ
ไปไหนก็ไกลตัว
เพราะเราโอเอ
ลำโพนดิ
แล้วไอ้สัส
ผมว่าพี่สี่
ในกลาง
แห่
ห้านะ
ก็สไนสไน
แห่แห่
เลย
สไนดักอยู่ตรงบันไดกลางนะแต่ว่ารอบที่แล้วอ่ะ
ลกเลย ดีปะล่ะ ไปกลัวดิ
อีตายเปิดเลยเพื่อน
เอ๊ะมันมีตัวมันดักบีด้วย
ชอบตัวหนึ่ง
บันไดบนเอ้ยเรียกว่าอะไรวะ
ดันขึ้นท่อไปคนดิดิพี่ดันขึ้นท่อไปดิ
เฮ้ย
ตาย
เย็น ผมจะช่วยยิง เอาเลยพี่ผมดูเองได้
เฮ้ยโล่งโล่งโล่งกูวางให้
ที่ว่างมากพี่รถไฟมามันช่วยให้มันเดินไม่ได้อยู่
โอ๊ยคัน
อยู่ตรงจุดวางบีตัว
บอลบอล
วางบีตัวหนึ่ง ทะลุได้ไหมอ่ะ
แตก
ไข่
ของ
เต็ม
โอ้
บอลบอล
เต็ม
โห
อืมจบ
อ้าว
<laughs> รถไฟฆ่าไปแดก
เสือร้องไห้เสือตายเลยสัตว์
ไทเกอร์คลายเป็นอาหารรถไฟไปแล้ว อุ้ยอย่าสูสีได้เกลียด
เปล่าเอมา
น่าเกลียดจริงๆน่าเกลียดจริงๆ
เกลียด กูเกลียด
คุณไม่ต้องเสียใจนะกูนี่เหมือนจะได้ใช้ชื่อเก่าเลยโกโบริจัดชนตายไป
เลย
เอโอเอ รถไฟกลางให้พี่
เจอสไนด์แล้ว
ตาย
มีป่ะเพียว
ไม่ออกไปหาหรอก
ค่ะ
ยังยังไม่เจอ
เบรกเอียด
ลงอยู่ลงอยู่
ในหน้าตัวไอ้ตรงหน้าเอเอ
เบียดเบียด
อะไร
สองเอสอง
เบียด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 
เอสองพี่ตาย
นี่
เบียดเบียด
ตาย
เอ้ยอย่า
เฮ้ย
เบียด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 
แซงกูดิ อย่าแซงกู ไป
ไอพี่นายเอตาย
อ้าวทำไมมึงออกได้วะ
กูเดินอ้อมไอ้ไฟ
วางเลยวางเลย
นี่นี่นี่เข้ามาแอบเข้ามาแอบในท่อนี่ว่ะเอามีดเอามีดตัวท้ายต้องมีดตัวนี้ต้องมีดต้องมีดเท่านั้น
รอแอบ
พกได้ปะ
ผมยังไม่ได้เปลี่ยนมีด
ไม่ได้ไม่ได้ต้องมีดเท่านั้น
ยังอยู่กลางไปกลาง
เจอแล้วเจอแล้ว
เป็นธรรมเนียม
อยู่กลางกี่เออเออ
โอ้ต้องเชื่อเท่านั้น
ของมัน
เข้าเอมา
อีกไอสัตว์
ต้องเชื่อเท่านั้น
มันไม่มีกูโอ้โหมาตายฟรีเลยสัตว์
โดนโดนไอ้สัตว์มันโดนเดินอยู่ตรงอยู่ตรงเวแล้ว
อยู่ผมรออยู่ผมรออยู่
ดูไปยังดูไปยัง
ยังยังยัง ปากแกตมาทำไมผม
หมอระวังหลัง
ผู้หญิงแม่งตายไปแล้วสัตว์
เหลืองรู้เหลืองแน่ อุ้ยแม่งไม่โดน อุ้ย
โดนไปหนึ่งแผลปะ โอ้โห
ยืนเหลา
โอ้โห
ฟึด
เขาเรียกว่าสามีภรรยาคอมโบฮะ
โดนนะสัตว์ โดนนะสัตว์
ใส่ชุดแบบแต่พี่บอยมันยิงไม่ออกเลยว่ะ
โอ้ยควาย
ไอ้ยังไม่เอาอ่ะ
เหลือจะสิบวันเลย
เบียดไอสัตว์เบียดเบียดเบียด
วิ่งไวสุด
เบียด
กลัวแชมป์
โอ้ย
อุตส่าห์เอามีด มา
ตัวนึงตัวนึง
ตาย
ตามมาเลย
ไป
ไม่มี
เอาไอ้เหี้ยมันนั่งเฉยเลยสัตว์ตอนเห็นมันน่ะ
<laughs> แม่งไม่เห็นเหรอวะ
อ้าวไม้หายไป
มัน
โอ้
แล้วอ่ะ
อะไรวะ
เนี่ยเหี้ย
อุ้ย
เอแล้วนะครับ
เอ้าไอ้สัตว์ไม่เช็ค
เฮ้ย เหี้ยพวกมึงเนี่ยไอ้สัตว์ เดี๋ยวโผล่มายิงกูนะไอ้สัตว์เอ็มสองร้อย
ไอเว
ไปแล
ไอเฮียเอ้กับบีแย่ง
ว
ตัวท้าย
กันวะ
ไอ้เหี้ยเหลือไอ้ขี้ไก่
เอ้ยเอ้ยช่วยด้วยอยู่เออยู่เอ
เฮ้ยหลังขี้ไก่หลังขี้ไก่รอไว้จะเข้าไปทำไมเรา
ด้วย
นี่รอดูเทพโชว์ไอ้สัตว์
อ๋อเห็นแล้ว
เอาอ่ะ
บริกลาง
โอ้พี่บอยเอาไว้โดน
พี่อันมี
ปั๊บอือ
ยิงอะไร
เกือบแล้วอือเย็ดลูกโอ้โหหนึ่งเม็ด ถ้าตายนะพี่ไบร์ท
ยิงอะไรอะมึงอะ
มา
เฮ้ยเชี่ยไม่ใช่นั่งแก้นะไอ้สัตว์
เค
ผิดพี่ป้าผิดป้าผิด
เหมือนไปเป็นคลิปหนูมาลีเลยฮะ
กูว่า
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไอ้สัส
อย่าด่ากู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 
ควายไอสัตว์ กากไอ้เห
ไอ้เหี้
ี้
ย
ย
สามอ่ะ
ไอ้สัตว์นั่งแก้เนียนกูก็คิดว่าเออเหลือกูมันจะดันเอามีดมาเหล่ากูก็เลยถอย
มึงไอ้เหี้ย ไอ้ควายกูก็บอกอยู่ว่ามันได้ยินเสียงกวางระเบิดเป็นกูกูไม่บินมาหรอกกูกู้ดีกว่า
เนี่ยถ้าเป็นกูก็คิดไม่ได้หรอกไอ้สัตว์ มึงเบจะปะ
ไอ้สัตว์ก็คิดว่ามันจะเหล่าก
เขียวตัว ไฟรถไฟเหลืองตัวหูนึ่งรถไฟเหลืองตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยหน้ากูไอ้สัตว์หน้ากูโอ้
มึงแม่งโง่เหี้ย
ผมตกหลุม
โอ้บันได
เบื่อ
อืมไอ้เหี้ยไอ้เวร
เห็นแล้ว
เอ้า
ไอ้คิดเอ้ยเดี๋ยวพี่ดิมอยู่ไหนเนี่ย
โอด
ล็อกล็อกห้องล็อก
โอ้โหก็ อ้าวเย็ดเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันโดน
อะไรวะ
ต้องแค่อเมริกา
รถไฟฆ่าไปแดก
ตายอย่างทรมานมากไอ้แค่โดนเบียดแบบ
รถไฟเบียดแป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 ดเลยนะเห็นชัดเลยเหี้ย
ไอ้สัส
ไก่จะยิง ไก่จะยิงให้มันไม่ตาย
จริงเกมมันควรจะจบได้แล้วเว้ยไอ้เหี้ยถ้ามึงโอ้ควายไอ้สัส
เป็น
โอ้ย
อุ้ยเพื่อนเพื่อน
โอ้ ไปอีกทางก็ได้
ติดติดอุ้ยอุ้ย ไม่ระเบิดเป็นหรอก
ก็แค่พวกขี้ไก่ว้ายดอกโน่ท่อหน้ากู นี่วิ่งไม่ช่วยกูไอ้ฝัด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตายพี่ตายแล้วหายอีกตัวหนึ่ง
เต็มเลย อ่ะไอ้เหี้ยกลายเป็นว่าแพ้เฉย
เอ้ยอย่าเพิ่งไอ้เหี้ยมึงยังเหลือที่ไก่ทีมเวิร์กนะเว้ย
โอ้ไม่โดนว่ะ
นั่น ไอ้ไอ้ฝัดโดนเหลาไอ้เหี้ยโดนเหลาเป็นอาหารโอชาไอ้เหี้ยไอ้ฝัดแพ้เลย
โทษว่ะ
โอ้
เนี่ยเพราะพวกมึงไงไอ้ฝัด
เออ
ไอ้เหี้ยวินเมื่อกี้ใครวะ
เพราะพวกมึงไอ้ฝัด
ไอ้สัส
พวกขี้ไก่เอ
ได้เปล่า
กูจะโอนหัวแคนไหม
อ
เออโอนหัวแคนเด็กเมื่อกี้วินเมื่อกี้พ่อพี่เลยนั่นเนี่ยแพ้พ่อพี่เลย
แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าฮะ
ว่าพี่เขาสิ
ไอ้เหี้ยปวดขี้ว่ะเดี๋ยวตรวจก่อน
ไป
ขอดังๆขอดังๆ
ผมได้ยินเลยพี่ไปเปล่า
เรียบร้อย
กลิ่นกลิ่นเป็นไงบ้าง
ไปไปไป
ไปไปไปนอนไปนอน เอาจีจี
ยังไม่มีกลิ่นยังไม่มีกลิ่นไปไปไปจริงๆแล้วไปไปไปเลิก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 พอเลิกเลิกเจอกันคลิปหน้าบายฝาก subscribe ด้วยเออแค่นั้นแหละบาย
ไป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 